นี่คือเปลือกมันหมักนะครับ หมัก หัวเชื้อหมักน้ำยีสต์ หมักกากน้ำตาล ก็จะเหลืองอร่ามสวยงามแบบนี้นะครับ มีท่อนมันแบบนี้เก็บไว้ให้หนู เก็บไว้ให้หนู กับเปลือกมันล้างหมัก จะสีเหลืองสวยอย่างเงี้ยครับหอม น่ากิน วัวกินได้คนก็กินได้ ไปแล้วก็ใส่ส่วนผสมนะครับ ส่วนผสมนี่คือกากเบียร์ เลี้ยงวัวขุนนะครับวัวขุน ตัวผู้ขุนสายพันธุ์วากิวนะครับ นี่คือกากเบียร์ วัวสายพันธุ์วากิวต้องกิน ของดีๆ เนื้อไขมันถึงจะแทรกเนื้อจะนุ่มครับ เดี๋ยวใส่หัวอาหารนะครับ เม็ดวัว ใกล้จะออกแล้วเราก็ให้หัวอาหารเม็ด ปลายข้าวนิดหน่อยครับ ข้าวรำเข้าไป เป็นรำละเอียดนะครับรำหวาน ราดน้ำหมักเพิ่มนะครับ ให้มันชุ่มฉ่ำเพิ่มกว่าเดิม เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันโคเลโคเล ภาษาลาวเรียกว่าโคเลโคเล ผสมไปเรื่อยๆคลุกไปเรื่อยๆเหมือนเราผสมปูนครับ สีเหลืองน่ากินนะ ดู สลับมาอีกทางหนึ่ง สับกันไปสลับกันมา มองดูว่ามันเข้าเข้าเข้ากันทั่วแล้วก็ หยุดนะครับพอ ก็ตักไปให้วัวกิน ฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับ ช่องพิเชษสมานมิตรช่อง YouTube นะครับ